สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มากินส้มอยากกินส้มจ้ะ หมูมาจากไทยเอามาฝากจ้ะ โอ้ย น้ำปลาหวานปลาร้าเฮ็ดเอง นั่งสามารถหิวไว้ได้ มันก็ ไม่ยาง กินเป็นหน่วยไม่ยาง กินเป็นลูกได้อรรถรสเด้อ หลักมาหลายมือแล้ว หมูไปเที่ยวไทย ให้นางหิ้วมา แบบ เอาลูกที่แข็งโป๊ก มีน้ำล้างด้วยเด้อ นี่น้ำล้างจ้ะจุ่ม เสียงดัง ว้ายแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ข่อยมักกินของส้มๆ ให้เห็นจะๆเลยอ๋อ กินทั้งหน่วย กินทั้งลูกได้อรรถรส ฟ้านเราบ่กินเด้ กินแบบหน่วย กินทั้งพวงเลย ข้อยก็กินนะ กินทั้งพวงเลย ทั้งลูกเลย ข้อยก็สิเอียงหยังนิดๆ นะ พี่น้อง เฮ็ดแข้วดีดี เอาแบบฝานเลยอ่ะ อีกจะข้ามเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ มาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยจ้ะ คนต่างแดนอดอยาก มันโยนเนี่ยมากินเทือน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจ้ะเจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ